สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมากันอีกแล้วนะกับการเขาเรียกว่าเอาเสื้อบอลมาให้ดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้มันมีทีมอะไรบ้างนะก็พรุ่งนี้มันมีทั้งหมด18 รายการแต่เอามาให้ดูแค่ 5-6 ตัวพอนะก็ถือว่าคัดแต่ตัวแบบ หัวกะทิมาหัวกะทิทั้งนั้นเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะอย่าลืมเดี๋ยวก่อนอย่าลืมนะเสื้อช่องของผมเนี่ยมีแต่เสื้อสวยๆอย่างนั้นเลยนะท่านต้องมากดติดตามนะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆนะเสื้อบอลสวยๆมีเยอะแยะมากมายเลยนะก็อย่าลืมมากดติดตามกันโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยตัวนี้เป็นเชียงรายนะเชียงรายนี่ก็แชมป์หมาดๆเลยนะปี 2019 นะ ดาวตัวนี้ปักนะแล้วก็โลโก้ก็ปักขอบนะปักขอบนะถือว่าสวยสดงดงามเลยนะนี่นะเชียงรายแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกปี 2019 นั่นเองนะตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นปี 2020 แหละนะถือว่าสวยสดงดงามเลยนะโอเคลืมบอกไซส์ตัวนี้ไซส์ L นะ ไซส์ L แต่ว่ารอบอก 42 นะท่านต้องดูที่รอบอกนะรอบอก 42 นะยาว 29 นะใครชอบหรือเป็นแฟนเชียงรายก็มาจัดกันได้นะโอเคตัวต่อไปเป็นกทมคริสเตียน <laughs> กรุงเทพคริสเตียนนั่นเองนะ ตัวนี้ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเสื้อ แข่งนะหรือเป็นโปโลนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะท่านก็ ลองไปหาข้อมูลกันเอาเองนะโอเคตัวนี้ก็โลโก้ปักขอบนะโลโก้ปักขอบนะแล้วก็วาลิกเนี่ยก็ปักขอบเหมือนกันนะด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะนี่นะถือว่าดีไซน์ก็เรียบง่ายนะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรให้มากวนใจนะก็ตัวนี้เนื้อผ้าจะลื่นๆหน่อยนะเนื้อผ้าลื่นๆนะตัวนี้ไซส์ L ระบบ39นะยาว29ระบบ39ยาว29นะใครเป็นแฟน
Okay.
กรุงเทพคริสเตียนนะหรือว่าพวกแบบสายฟุตบอลอะไรเนี่ยจตุรมิตรนะก็ถือว่ามาจัดกันได้นะโอเคถือว่าสวยนะต่อไปเป็น BG นะ BG ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นปี 2013 นะอันนี้เดาอย่างเดียวเลยนะแต่ไม่น่าจะพลาดหรอกนะ น่าจะเป็นปี 2013 แหละนะโลโก้นี่เป็น transfer นะโลโก้เป็น transfer คือทุกอย่างเนี่ยเป็น transfer หมดเลยนะก็ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะ ชอบนักเตะคนไหนของปี 2013 นะก็ไปหาเบอร์มาติดกันได้นะแต่ผมบอกเลยเบอร์เนี่ยแม่งจะหายากหน่อยนะตัวนี้ไซส์ ไซส์อะไรวะเนี่ย อ๋อตัวนี้ไม่ทราบไซส์แต่ว่าระบบได้40นะยาว30ใครระบบ40เนี่ยจัดเลยนะใครระบบ40เนี่ยมาเตรียมเอาเงินเนี่ยใส่ในธนาคารไว้เลยพอสมมุติว่าพรุ่งนี้ท่านชนะท่านก็โอนตังผมก็ส่งก็แค่นี้เองง่ายๆนะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะโอเคถือว่าสวยนะต่อไป ต่อไปเป็นเสื้อ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเสื้อฟุตซอลนะฟุตซอลทีมชาติไทยเป็นเกรด player นะ เขาบอกข้อมูลมานะเป็นฟุตซอลทีมชาติไทยเป็นเกรด player นะโลโก้เนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆพลาสติกอะนะคล้ายๆพลาสติกแล้วก็อัดทับเข้าไปนะโลโก้ไม่ได้เป็น transfer นะคล้ายๆพลาสติกเลยนะแล้วก็ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะนี่นะมีตาพระมงกุฎอยู่ข้างบน ประมาณนี้เลยนะสง่างามอย่างนี้เลยนะตัวนี้ไซส์ XL นะ ไซส์ XL รอบอกเท่าไหร่เนี่ย42 ยาว 29 นะไซส์ XL รอบอก42 ยาว 29 ตัวนี้ ราคาป้ายนี่890 บาทเลยนะราคาป้าย890 บาทเลยนะถือว่าสวยสดงดงามเลยนะต่อไป ใครชอบก็อย่าลืมนะมาจัดกันได้พรุ่งนี้ก็มารอเลยต่อไปเป็นบุรีรัมย์นะตัวนี้เป็นบุรีรัมย์ เป็นปี 2012 นะแต่เขาติดอาร์มไอ้นี่มา เขาติดอาร์มโตโยต้าลีกครับมาปี 2012 นะไม่ใช่เวอร์ชันไทยลีกนะก็ โลโก้เนี่ย พลาสติกโลโก้พลาสติกนะแล้วก็อัดทับเข้าไปนะนอกนั้นก็เป็นนี่หมดเลยเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น transfer หมดเลยนะส่วนเบอร์เนี่ย ก็ถือว่าสวยนะเบอร์ก็ถือว่างดงามเลยนะ สุชาวนะกัปตันกบนั่นเองนะตัวนี้นะรอบอก40รอบอก40ยาว28นะรอบอก40ยาว28นะท่านต้องมาจัดแล้วนะแฟนบุรีรัมย์หรือเป็นแฟน สายแถบอีสานหรือเป็นแฟนที่สะสมเสื้อฟุตบอลเนี่ยเรายังไม่มีตัวนี้นะมาจัดกันได้เลยนะต่อไปเป็นบุรีรัมย์อีกหนึ่งตัวนะตัวสุดท้ายแล้วนะผมเอามาให้ดูแค่วันละ 5-6 ตัวพอนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองเน็ตท่านไงนะเพราะยังไงเราก็ต้องไปเจอกันในโพสต์อยู่แล้วก็เอามาให้ดูเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำจิ้มมันก่อนนะตัวนี้นะเป็นบุรีรัมย์นะ ก็โลโก้เนี่ยอัดกาวแล้วก็รีดทับเข้าไปนะอัดกาวแล้วก็รีดทับเข้าไปนอกนั้นเป็น transfer หมดเลยนะนอกนั้นเป็น transfer หมดเลยนะถือว่าสวยนะสุดยอดเลยนะราคาป้ายนี่อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เขามันอ๋อนี่ไง690 บาทนะตัวนี้ไซส์ L นะแต่ฟังรอบอกดีๆรอบอก42 ยาว 29 นะรอบอก42 ยาว 29 นะท่านต้องดูรอบอกดีๆนะซื้อเสื้อนะ หรือไปซื้อที่ไหนเนี่ยไม่ซื้อร้านผมเนี่ยท่านต้องดูรอบอกดีๆเลยนะเพราะบางทีไซส์อ่ะ มันไม่เหมือนกันนะรอบอกมันจะไม่เท่ากันต้องดูดีๆนะโอเควันนี้ก็หมดแล้วเอามาให้ดูแค่สั้นๆนะประมาณ5-6 ตัวนะถือว่าสวยงามหลายๆตัวเลยพรุ่งนี้ท่านก็อย่าลืมนะมาเจอกับผมได้เนี่ยที่ช่องเนี้ยคนบ้าเสื้อบอลเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ลิงก์เพจนะเบอร์โทรไว้เนี่ยข้างล่างเนี่ยใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดปุ๊บมันก็จะเด้งไปหน้าเฟซผมเลยก็จะเจอโค้ดประมูลต่างๆนะโอเควันนี้ก็ถือว่ากำลังดีนะวันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครับ คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆเพียงคุณกดปุ่ม subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>